สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่าน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เด็กๆอยู่กับคุณครูพี่ใบตองในหน่วยวันชาติหรือวันพ่อ
วันพ่อ
เออใช่ คุณครูมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะตามข้อตกลงก่อนที่เด็กจะไปทำกิจกรรมคุณครูมีข้อตกลงมาสร้างร่วมกันกับเด็กๆตอนที่เด็กๆกำลังฟังคุณครูอยู่เด็กๆส่งเสียงดังได้ไหมคะ
ไม่
ไม่ได้เพราะว่าตอนที่คุณครูสอนอยู่เด็กๆจะไม่ได้ยินว่าคุณครูพูดอะไรและเด็กก็จะไม่รู้แต่คุณครูมีสาธิตให้เด็กดูก่อนว่าเคลื่อนไหวจังหวะตามข้อตกลงเป็นยังไง ฟังดีๆนะฟังดีๆใครไม่ฟังจะทำตามไม่ได้ ถ้าคุณครูพูดว่า 5 ธันวาคม ให้เด็กๆกระโดดตามเสียงจังหวะนะคะ5 ธันวาคม ถ้าคุณครูพูดว่าดอกพุทธรักษาให้เด็กเอามือสองมือแตะไว้ที่ไหล่ฟังเสียงจังหวะดีๆตอนนี้ฟังดูนะ ดอกพุทธรักษา เก่งค่ะต่อไปถ้าครูพูดว่าวันชาติ ให้เด็กๆเดินหนึ่งก้าวแล้วก็ตามเสียงจังหวะนะฟังดีๆนะเก็บขาสวย วันชาติ คุณครูจะทวนอีกครั้งนะคะถ้าคุณครูพูดว่า 5 ธันวาคม ให้เด็กๆกระโดดตามเสียงจังหวะ 5 ธันวาคม ต่อไปถ้าคุณครูพูดว่าดอกพุทธรักษา ให้เด็กเอามือสองข้างแตะไว้ที่ไหล่ตามเสียงจังหวะดอกพุทธรักษา พูดว่าวันชาติให้เด็กเดิน เดินตามเสียงจังหวะฟังดีๆนะวันชาติ ทวนอีกครั้งเด็กๆคะถ้าคุณครูพูดว่า 5 ธันวาคมให้เด็กๆทำยังไง กระโดดเก่งมากค่ะเพื่อนๆตบมือให้น้องน้ำขิงหน่อยค่ะ แล้วถ้าคุณครูพูดว่า ดอกพุทธรักษาให้เด็กทำยังไงคะ
เอามือแตะไหล่ทั้งสองข้าง
โอ้ยเก่งมากเลยค่ะ ให้เด็กเอามือแตะไหล่ทั้งสองข้างแล้วถ้าคุณครูพูดว่าวันชาติให้เด็กทำยังไงคะ
เดิน
เดินตามเสียงอะไร
ตามเสียงจังหวะ
แทมโบลีนเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ คุณครูขออาสาสมัครหนึ่งคน มาทำให้เพื่อนดูเอามือแตะไว้ที่หัว เด็กช่วยเพื่อนกันด้วยนะช่วยกำลังใจเพื่อนด้วยถ้าคุณครูพูดว่า 5 ธันวาคมกระโดดนะ5 ธันวาคมกระโดดค่ะชลิ เพื่อนๆช่วยด้วยนะ5 ธันวาคม เก่งนะแล้วถ้าคุณครูพูดว่าดอกพุทธรักษา เก็บตัวนะชลีชลีเก็บตัวนะดอกพุทธรักษามือแตะไหล่ดอกพุทธรักษา เก่งมากถ้าคุณครู คุณชลีมากๆค่ะเพื่อนๆตบมือให้ชลีหน่อยเชิญค่ะ ลุกขึ้นค่ะ stand up please กางแขนออกหาพื้นที่ส่วนตัวหาพื้นที่ส่วนตัวดูซิอย่าชนกับเพื่อน เด็กๆหาพื้นที่ส่วนตัวเสร็จแล้วยัง โอ้ยยังว่างอยู่ค่ะ ให้เด็กเอามือลง ตึงตึงตึงเอามือลง เด็กๆฟังเสียงจังหวะดีๆนะ พี่ติ๊กตกอยู่แล้วพี่ติ๊กตกอยู่แล้ว5 ธันวาคม รถ ดอกพุทธรักษา แล้ววันชาติ 9 5 ธันวาคม กระโดดกระโดด เก่งมากเลยต่อไปจะเป็นกิจกรรม body scan ให้เด็กๆหาพื้นที่ส่วนตัวแปลงร่างเป็นพี่ปลาดาว เราจะ ค่อยเอามือดันตัวขึ้นมา ช้าๆ สแกนดันตัวเองขึ้นมาจากกิจกรรมเด็กได้เคลื่อนไหวตามข้อตกลงกันไปแล้วเด็กคิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ อุ้ยเก่งมากเลยค่ะเพื่อนๆตบมือให้หน่อย วันชาติแล้วก็วันพ่อ คุณครูมีคำคล้องจองมาให้เด็กได้อ่านกันก่อนที่คุณครูจะพาคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนแล้วครั้งที่สองคุณจะให้เด็กอ่านตามครั้งที่สามให้เด็กอ่านพร้อมกันทวนอีกครั้งครั้งแรกคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อน ครั้งที่สองให้เด็กๆอ่านตามครั้งที่สาม คุณครูจะให้เด็กๆอ่านพร้อมกัน เด็กๆคนไหนเรียบร้อยนะครั้งแรกคุณจะให้ทำยังไงคะกล้วยหอม แต่ว่ายังไม่ตั้งใจฟังคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนครั้งที่สองคุณครูจะให้เด็กๆอ่านตามครั้งที่สามให้ทำอะไรคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ คำพ้องจอง วันชาติหรือวันพ่อ ร้อยมาลัย พัน เด็กๆคะไหนมีใครรู้ไหมว่าวันชาติหรือวันพ่อมีที่มาอย่างไร อ๋อวันนี้ วันแม่มีความสำคัญยังไงวันชาติหรือวันพ่อ เด็กยังไม่รู้คุณครูพี่ใบตองจะไปหาคำตอบจากคลิปวิดีโอที่มาและความสำคัญสัญลักษณ์วันพ่อแล้วก็ กิจกรรมในวัน สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เด็กอยู่กับคุณครูที่เราในวันชาติหรือวันพ่อ ถ้าเด็กอยากรู้ว่าเป็นยังไง คือสัญลักษณ์วันพ่อและกิจกรรมในวันพ่อแล้วเด็กๆตามไปดูเลยค่ะ
ประวัติและความเป็นมาของวันชาติ
National Day National Day วันชาติ เด็กๆอ่านพร้อมกันนะคะวันชาติ National Day National Day แปลว่าวันชาติ ค่ะเด็กๆตอนนี้เราอยู่ที่ห้องดอกนาโมเดลเด็กเห็นดอกไม้สีเหลืองนี้ไหมคะนี่เรียกว่าดอกพุทธรักษา เป็นสัญลักษณ์เหมือนวันชาติหรือวันพ่อนั่นเองค่ะเด็กๆแล้วมีความหมายว่าพระพุทธเจ้าทรงปกป้องเราให้มีความสงบสุข
การที่ทำในวันพ่อเช่น
ใช่ป่ะ
การไหว้พ่อในวันพ่อ หรือเด็กๆจะไหว้พ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้ปกครองก็ได้ค่ะ
พี่ใบตองจะมาอ่านแล้วก็มาสะกดภาษาอังกฤษจากที่ได้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต่อไปคำว่า father Day รวมกันเป็น Father's Day คำแรกสะกด F A T H E R S D A Y รวมเป็น Father's Day รวมเป็น Father's Day เก่งมากเลยเด็กตบมือให้ตัวเองหน่อย Excellent มากสักเลยแต่ก็ตกตามลงมาจากกิจกรรมเด็กๆรู้ไหมคะว่าวันชาติหรือวันพ่อมีที่มาอย่างไรชาติกับวันพ่อเนี่ยมาจากวันที่ 4 มิถุนายนแล้วก็มาเป็นที่ 5 ธันวาคมเป็นวันเกิดของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9แล้ววันพ่อล่ะ วันพ่อมีที่มาอย่างไร เป็นวันเกิดใช่ไหมของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เราเลยตั้งให้วันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันพ่อเพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นผู้มีพระคุณต่อแผ่นดินเป็นพ่อของทุกคนในประเทศแล้ววันชาติหรือวันพ่อสำคัญอย่างไรคะเด็กๆคนประเทศไทยก็ระลึกถึงคุณพ่อในวันชาติหรือวันพ่อวันที่ 5 ธันวาคมในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วเด็กๆในห้องนี้มีใครจำได้ไหมเอ่ยว่ากิจกรรมในวันพ่อมีอะไรบ้างไหนใครจำได้การที่ทำในวันพ่ออ๋อให้ดอกกุหลาบขายพ่อใช่ไหมเก่งมากเลยเพื่อนๆตบมือให้หน่อย
วันพ่อ
อีกค่ะต่อไปจากที่เด็กได้ดูคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ กิจกรรมที่ทำในวันพ่อคุณครูจะให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงอนุรักษ์ธรรมชาติคุณครูจะให้เด็กได้ไปเก็บขยะเก็บเศษใบไม้หน้าบริเวณอาคารอนุบาลเด็กพร้อมหรือยังคะต่อไปเป็นกิจกรรมเกมการศึกษาเกมตัดต่อรูปภาพในวันพ่อ ในกิจกรรมวันพ่อของเราที่เราทำก็จะมีไหว้คุณพ่อหรือจะไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้คุณแม่ก็ได้โคมไปปักไว้ที่หน้าบ้านในวันพ่อแล้วก็มีทำความสะอาดในชุมชนของเด็กๆรักษาอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างเช่นการเก็บขยะเด็กๆก่อนที่เด็กจะไปเล่นเกมครูจะสาธิตวิธีการเล่นเกมตัดต่อรูปภาพในวันพ่อให้เด็กดูก่อนครูจะสาธิตวิธีการเล่นเกมให้ดูก่อนนะคะอันดับแรกให้เด็กต่อเติมรูปภาพให้สมบูรณ์เอาหลักผ้ามาต่อไว้ตรงไหนตรงนี้ได้ไหมถูกไหมไม่ถูกเอาไว้ตรงนี้แบบนี้นะคะเมื่อเด็กๆต่อเสร็จแล้วให้เด็กๆยกมือขึ้นคุณครูจะเข้ามาตรวจสอบความถูกต้องแล้วที่เด็กๆต่อเสร็จแล้วให้ครูตรวจแล้วไปปั้นดินน้ำมันรอจนครบทุกกลุ่มต่อเสร็จคุณครูจะให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลงานนะคะทำยังไงให้เอามา
เอามาต่อ
ต่อเสร็จแล้วให้ยกไปยกมือขึ้นให้คุณครูมาตรวจสอบความเข้าใจนำเสนอผลงานแต่ละกลุ่มว่ากิจกรรมที่เด็กตอบเป็นกิจกรรมอะไรคนเอามือแตะไว้ที่ไหล่ เอามือแตะไว้ที่เอว บอทีเอามือแตะไว้ที่เอวเอามือแตะไว้ที่หัว ชั่ว ขอเชิญน้องเพลินเพลงมาเล่าให้ครูฟังซิอันดับแรกให้ทำยังไง เอาไปตีแตะตรงไหน ใช่เสร็จแล้วทำยังไงคะแตะเสร็จติดเสร็จแล้วให้ทำยังไงต่อ เราจะฟังให้ยกมือขึ้น
แล้วคุณครูก็จะมาดูว่ามันเรียบร้อย
เมื่อเสร็จมาเล่าผลงานว่าได้กิจกรรมอะไร ขอบคุณน้องเพลินเพลงค่ะตบมือให้น้องเพลินเพลงหน่อย คุณจะให้เด็กเล่นเกมให้เด็กนั่นเป็นกลุ่มนะคะ ถ้ากลุ่มส้มจับมือกันเป็นวงกลม จับมือกันเป็นวงกลม จับมือกันเป็นวงกลมแล้วก็นำลง ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะถุงส้ม ภาพตักบาตรทำบุญ กิจกรรมเด็กๆได้อะไรบ้างคะจากความสามัคคีในการตัดต่อภาพเราช่วยกันต่อเติมรูปภาพใช่ไหม ได้ทักษะการสังเกตใช่เพราะมันใหญ่เราต้องจะช่วยกันแต่ต้องการสังเกตแต้มสีดำเป็นเลขาคณิตการศึกษาก็จบแล้วค่ะเด็กตบมือให้ตัวเองหน่อยกิจกรรมศิลปะให้เด็กทำทั้งหมด3กิจกรรม กิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมชีปะดอกรักษากิจกรรมที่2เป็นกิจกรรมการวันพ่อกิจกรรมที่3เป็นผลิตแก้วน้ำให้พ่อ ก่อนที่เด็กๆจะทำเรามาสร้างข้อตกลงกันก่อน เมื่อเด็กๆได้รายงานแล้วเด็กๆต้องรอฟังเสียงสัญญาณคุณครูนะคะว่าเริ่มทำได้เด็กๆถึงจะทำกิจกรรมศิลปะได้ดอกพุทธรักษาเป็นดอกไม้ประจำวันชาติหรือวันพ่อเราเอาไว้เป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ของพ่อนะคะก่อนอื่นคุณจะให้เด็กปั๊มตาประทับตรงช่องสี่เหลี่ยมช่องนี้ก่อนจากนั้นให้เด็กทากาว ให้ทั่วใบงาน เมื่อเด็กทากาวเสร็จแล้วให้เด็กฉีกกระดาษแล้วมาติด ให้ครบนะคะกลายเป็นดอกพุทธรักษาที่สวยงามแบบนี้เมื่อเด็กติดเสร็จแล้วให้เด็กนำกาวทาเกลือเพื่อให้มันวาวแบบนี้นะคะ ปั๊มตาประทับที่ช่องสี่เหลี่ยมจากนั้นให้เด็กทากาวที่ใบงานเดี๋ยวฉีกกระดาษ มาติดให้เป็นดอกพุทธรักษาไปของอาสาสมัครหนึ่งคนมาเล่าให้คุณครูฟังเอามือ เอากาวปั๊มประทับมาปั๊มไว้ที่ช่องสี่เหลี่ยม เมื่อเด็กทาช่องสี่เหลี่ยมเด็กระบายสีเทียนทางหน้าให้สวยงามรูปตัวเด็กๆเองอยู่ตรงกลางนะคะขีดเส้นสีดำลากลงมาลากลงมาแล้วให้เด็กๆเอามือมาทาบที่กระดาษแล้วเด็กเอาสีเทียนมาวาดมือของเด็กๆมันจะใหญ่แบบนี้ เป็นมือของคุณครูไงคะ ใช่แล้วเด็กๆก็วันพ่อนะคะเด็กๆสามารถให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือผู้ปกครองเด็กๆได้หมดเลยนะคะที่เด็กๆ ใช่ค่ะต่อไปค่ะ ค่ะระบายสีแล้วก็เขียนเปิดออกมา ได้เลยค่ะเพื่อนๆตบมือให้น้องตีมหน่อยค่ะ ลงไปเสร็จแล้วเด็กๆสามารถตกแต่งได้ ตามที่เด็กสนใจจินตนาการสร้างสรรค์ค่ะเด็กๆครูจะสอนใช้พู่กันก่อนนะคะให้เด็กนำพู่กันจุ่มน้ำลงไปก่อน เสร็จแล้วให้เด็กจุ่มสีที่ต้องการ เดี๋ยวมาทาแก้วนะคะแล้วคุณครูจะมีสีแดง สีฟ้า สีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีเขียวแล้วก็สีดำตรงนี้นะคะให้เด็กวาดแต่ละกิจกรรมมีผ้าชุบน้ำให้เด็กได้เช็ดนะคะ เด็กๆจากนั้นให้เด็กทำยังไงคะใช้พู่กันจุ่มลงไปในน้ำแล้ว คุณครูจะให้เด็กออกมาเลือกตามความสนใจ เด็กๆสนุกไหมคะ
สนุก
ค่ะ อ๋อเป็นลูกมือ แล้วก็มีลูกโคนเป็นอะไรคะเป็นน้องพัตต้าใช่ไหมกำลังกอดคุณพ่อ ขอบคุณน้องพัตต้าค่ะก็ตบมือหน่อย ศิลปะสร้างสรรค์ของคุณครูที่ใบตองก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เด็กจะไปเล่นเกม เด็กๆฟังคุณครูก่อน คุณครูจะสาธิตให้ดูก่อน ให้เด็กๆนำการ์ดวันพ่อวิ่งซิกแซกแบบนี้ แล้วเอาการ์ดใส่ลงไปตะกร้าเด็กใส่เสร็จแล้วให้เด็กวิ่งกลับมา วิ่งกลับมาอ้อมกลวย เอามือเตะที่เพื่อน แล้วเปลี่ยนกันแม่ครูทำยังไงคะ
วิ่ง
วิ่งซิกแซก
แล้วก็ไปใส่แล้ว
แตะไว้ที่เพื่อนสลับกันเอามือมาอย่างนี้ค่ะดูนะคะน้องตีเอามือมาเตะเดี๋ยว อาสามัครหนึ่งโค้ชมาตรวจสอบความเข้าใจ น้องทีม ฟังหน่อยถือการ์ดไปไว้ที่ไหนทำยังไง เอาวิ่งให้ดูหน่อยวิ่งให้ดูหน่อยวิ่งซิกแซกแบบนี้ แล้วก็ยังไง แล้วก็เอาการ์ดใส่วิ่งกลับไปใช่ไหมวิ่งกลับไปให้ดูหน่อย เรามาวอร์มร่างกายกันก่อนเอามือแตะไหล่มือ5ครั้งค่ะ1 2 3 1 2 3 4เสียงสัญญาณคุณครู 2 โอเคนะเรามา cool down ร่างกายกันก่อน
ไปยืนตรงเสาไฟ
เด็ก stand up please.
กิจกรรมการแทรกวัตถุประสงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด็กๆรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ตองก็ได้จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูผู้ฟังคำถามก็คือว่าเด็กๆวันชาติหรือวันพ่อมีที่มาอย่างไรคะวันชาติหรือวันพ่อฉลองพระเกียรติวันที่ระลึกถึงพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 แล้วมีความสำคัญยังไงเป็นวันสำคัญที่คนประเทศไทยระลึกถึงคุณงามความดีของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แล้วสัญลักษณ์วันพ่อคืออะไรคะเด็กดอกอะไรคะที่ทำในวันพ่อมีอะไรบ้าง
เก็บขยะ
เก็บขยะอนุรักษ์ธรรมชาติ ขอบคุณมากๆเก่งมากๆเลยค่ะ
อยู่ในน้ำ
พ่อไหว้แม่ในวันพ่อหรือวันชาติเด็กๆเป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีติดแสดงความรู้สึกว่ากิจกรรมทั้งหมดที่ได้ทำในวันนี้วันชาติหรือวันพ่อกิจกรรมศิลปะกิจกรรมเสรีชอบกันไหมคะ
ชอบ
ถ้าเด็กชอบให้เด็กเอาหัวใจไปติดไว้ตรงชอบตรงที่ชอบกิจกรรมถ้าเด็กๆไม่สนุกให้เด็กเอารูปหัวใจไปแปะไว้ตรงหน้าเศร้า